สวัสดีครับพบกับสุรุกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ เชลเลอร์ฉะแหลกพฤติกรรมแรชฟอร์ดส่อทำบาร์ซ่าล้มดีลแมนยูเตรียมส้มหล่น สีส้มหล่นอีหยังอีกโอ้ยบักหามเอ้ยกูอยากสิขายมันใจจะขาด เมื่อส้มหล่นอีหยังอีกพี่น้อง อนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดในทีมแคมป์นูกำลังสั่นคลอนอย่างหนักหลังพฤติกรรมขาดความเป็นมืออาชีพ ถูกตำนานดาวยิงพรีเมียร์ลีกอย่างอลันเชลเลอร์ออกมาวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนและสถานการณ์นี้อาจกลายเป็นข่าวดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังรอคอย ข่าวดีอีหยังเนาะเอาไปฟังมันแหน่มันว่าจังไดข่าวดีของมันเดี๋ยวนี้ฮะ ฮีโร่สู่ปัญหาอนาคตบนเส้นด้ายที่บาร์เซโลนาหลังจากถูกแมนยูแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำเทียมมาคัส แรชฟอร์ดก็ระเบิดฟอร์มเทพในศึกแชมเปี้ยนลีกโดยการเหมา2ประตูใส่นิวคาสเซิลราวกับจะประกาศศักดาให้โลกได้เห็นเพียงแต่ไม่กี่วันแสงสว่างก็ดับวูบลง แรชฟอร์ดก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่เมื่อเขามาประชุมทีมสายจนถูกฮันซี่ฟลิกกุนซือบาร์เซโลนา drop เป็นตัวสำรองในทันทีในเกมลีกตามนโยบายวินัยต้องมาก่อนที่ไม่มีข้อยกเว้นให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น แม้จะลงมาทำ1แอสซิสต์แก้ตัวได้แต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วและมันก็ดังไปถึงหูของอลันเชียเลอร์ ตอนนั้นดาวยิงจวกยับคุณคิดว่าคุณเป็นใครอลันเชียเลอร์ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ให้ผ่านไปเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อดังอย่าง MEN ซัดแหลกถึงทัศนคติของแรชฟอร์ดว่าขาดความเป็นมืออาชีพอย่างสิ้นเชิงทำไมทุกคนต้องมารอคุณทุกคนมาตรงเวลา แต่คุณมาสายเนี่ยนะมันไม่ถูกต้องเชลเลอร์กล่าวอย่างดุเดือดโดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นแค่นักเตะยืมตัวในสโมสรระดับบาร์เซโลนาคุณทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะพวกเขามีคนอื่นรอเสียบตำแหน่งคุณอยู่เสมอ ข่าวดีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูอาจได้กำไรมหาศาลแม้บาร์เซโลนาจะมีออปชั่นซื้อขาดแรชฟอร์ดในราคาเพียง 26 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่แมนยูมองว่าถูกเกินไป โดยเคยมีข่าวว่าแอสตันวิลล่าสนใจที่จะซื้อถึง 40 ล้านปอนด์แต่พฤติกรรมล่าสุดของนักเตะอาจทำให้บาร์เซโลนาล้มเลิกดีลนี้และนี่คือจุดที่แมนยูจะกลายเป็นผู้ชนะหากบาร์ซ่าไม่ซื้อขาดปีศาจแดงเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถขายแรชฟอร์ดให้กับสโมสรอื่นได้ในราคาที่สูงกว่าที่ 35 ล้านปอนด์และที่สำคัญที่สุดเงินทุกปอนด์จากการขายครั้งนี้จะถูกบันทึกเป็นกำไรสุทธิ 100% เนื่องจากเขาเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ซึ่งจะช่วยปลดล็อกงบประมาณให้สโมสรไล่ล่าเป้าหมายใหม่ได้อย่างเต็มที่มันสิมีไผล่ะมาซื้อมันอยู่บ่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดอันพฤติกรรมแนวนี้อีกแล้วโอ้ยมึงจะแม่นมึงบ่ใหญ่จักเทื่อเนาะหมาจนเลี้ยงหูดากบ่ฮอดล่ะ ริโอ เร้าเชสโก้เอาจริงใส่เพื่อนถ้าไม่ส่งบอลให้ ยกเคสรุดตำหนิโรนัลโดโหดใส่เพื่อนบ้างด่ามันโหลดเซตโก้กระทืบมันโหลดตบหัวมันโหลดบักไดมันอยู่ว่างๆแล้วโบจายเนี่ยโดยเฉพาะบักข้ามัดดีโลเลี้ยงจนลูกไง ริโอ เฟอร์ดินานด์และเบนจามิน เชสโกนะครับต้องเข้มงวดกับเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้ ถ้าไม่ได้บอลในจังหวะที่ควรได้พร้อมยกกรณีรถฟันนิตรอยเคยตำหนิคริสเตียโนโรนัลโดต่อหน้าทุกคน ริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับตำนานกองหลังของแมนยูกล่าวว่าเบนจามิน เชสโกควรที่จะทำบางอย่างเพื่อเป็นการตำหนิเพื่อนร่วมทีมหากไม่ได้มีการผ่านบอลมาให้เขามากเท่าที่ควร เชสโกยังทำประตูให้กับแมนยูไม่ได้เลยจากการลงเล่น6เกมในทุกรายการอย่างไรก็ตามบางคนมองว่าหลักๆแล้วมันเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ยอมผ่านบอลให้เขาในจังหวะที่เหมาะสมมากเท่าที่ควร เฟอร์ดินานด์นะครับกล่าวผ่านรายการของตัวเองทางช่อง YouTube ว่าสิ่งที่จะทำให้เขาได้อิสระในการเล่นหรือไม่คือการตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายเขาต้องพยายามบอกให้เพื่อนร่วมทีมรู้ผ่านทางการวิ่งหรือไม่ก็เข้าไปบอกกับเพื่อนร่วมทีมตรงๆหลังจบเกมไปเลย เขาจำเป็นต้องพูดแบบนั้นบ้างเพราะแต่ก่อนรุดก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกันผมเคยเห็นรุดเดินออกจากสนามซ้อมดื้อๆเพราะโรนัลโดสับขาหลอกเยอะเกินไปและไม่ยอมผ่านบอลไปในจุดที่เขาฟานนิสเตลรอยต้องการเขาตั้งใจตำหนิโรนัลโดต่อหน้าทุกคนในทีมบางครั้งมันก็ต้องทำบางอย่างเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมตาสว่าง ด่ามันโหลดเขาไปตบหัวมันโหลดบักคุ้ยห้ามัดเดียวโลนั่นมึงก็ทรงแน่โอ้ยกูเห็นแล้วกูก็เครียดแทนจะแม่นมึงย่านเขายิงเขาซะบ่บักหามเอ่ย หวนหาเป้าหมายเดิมแมนยูล็อกเป้าคว้าเคนเสริมเกมรุกซัมเมอร์หน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวใหญ่ว่าคือหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทัพในตลาดซัมเมอร์หน้า ก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าแฮร์รี่เคนมีเงื่อนไขในสัญญาว่าสามารถย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์หน้าด้วยค่าตัว 56.8 ล้านปอนด์หรือราว 2.4 พันล้านบาท ขณะเดียวกันดาวเตะในวัย 32 ปีนะครับต้องการกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังจบศึกฟุตบอลโลก 2026 ซึ่งล่าสุดเดลี่สตาร์เปิดเผยว่าแมนยูคือหนึ่งในสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญาแฮร์รี่เคนมาร่วมทัพเพื่อยกระดับแนวรุก สำหรับแฮร์รี่เคนเคยตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็ถอนตัวไป เป็นเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกที่จัดการเซ็นสัญญาเขาไปเสริมแกร่งนอกจากแมนยูแล้วยังมีท็อตแนมสเปอร์อดีตต้นสังกัดเก่าสนใจดึงตัวแฮร์รี่เคนกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สิเอาอยู่บ่ มันเถ่าพี่น้องเอ้ยหามันเจ็บมันหยังมาเป็นยังไงอีกเอาผู้ใหม่ซะครับโอ้ย กูละเมื่อย ลีชาร์ปอดีตแข้งแมนยูวิเคราะห์ปัญหาหลักฮามัดดิโรฟอร์มตกโดนกระแสโจมตี ลีชาร์ปกับอดีตแข้งระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิเคราะห์ปัญหาหลักของฮามัดดิโรที่ฟอร์มตกจนโดนกระแสโจมตีอยู่ในเวลานี้ วันที่ 25 กันยายนนะครับลีชาร์ปอดีตแข้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระดับตำนานทีมแดงในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาวิเคราะห์ปัญหาหลักของฮามัดดิโรตัวรุกชาวไอวอรี่โคสต์ที่ฟอร์มตกลงมา จนโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ณเวลานี้ทั้งนี้ลีชาร์ปออกมากล่าวว่าเขาฮามัดดิโรเป็นผู้เล่นตัวรุกที่ดีทำงานได้ดีที่สุดของเราในช่วงต้นซีซั่นที่แล้วก่อนได้รับบาดเจ็บไปหลังจากนั้นเขาก็ถูกจับไปเล่นในหลากหลายตำแหน่งทั้งวิงแบ็กปีกรวมถึงบทบาทหมายเลข10การเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยทำให้ความคงเส้นคงวาของเขาหายไป เพราะบางตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดซึ่งมันไม่ได้ส่งผลดีต่อทีมเลยและผลงานโดยรวมในแง่ของความต่อเนื่องสำหรับผมแล้วเขาเหมาะกับปีกที่ยืนอยู่ริมเส้นมากกว่าวิงแบ็กหรือการขยับเข้าไปยืนในบทบาทหมายเลข10ของรูเบน อโมริมที่ทำให้เขาเกิดปัญหาแต่เขาต้องพยายามทำงานที่ดีที่สุดให้ได้ มันสิไปดีที่สุดยังได้พี่น้องเอ้ยจับไปยืนเป็นแบ็กว่าสันโอ้ยเสียดายของเด้ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 25 กันยายนนะครับ